สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็กำลังขับกลับจากจังหวัดลำปางนะ ดูแก๊งด้านหน้านะครับ แก๊ง 650 นะ ขากลับก็ชิวๆไปแล้วกันนะครับ เรื่อยๆ โอ้ด้านหน้าบิดแล้วสายกันแล้ว ข้างหน้า ninja300 นะ เหนื่อยหน่อยครับ ถนนแบบนี้เป็น high speed นะ ก็ขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ รถเยอะมาก มีคนเดินทางสัญจรนะครับ ใช้ถนน ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ คลิปนี้ขี่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะ ไปลุย เอาไงนี่ ไปไปไป ถนนเป็นพื้นซีเมนต์นะครับ โอ้โห แฮนด์รถนี่ดิ้นไม่พักนะ อันตราย แต่ว่าเรามีกันสะบัดแล้วก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง ดูแฮนด์รถนะครับ โอ้โห ถ้าไม่มีกันสะบัดนี่ อย่างเสียว ไปแล้วครับโนเน่ กลุ่มหน้านี่170-80 บวกๆนะครับเผลอๆ200 อัพนะ เราขี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่เกิน 170-80 ก็น่าจะพอละ อันตราย รถเยอะจริงๆฮะต้องระมัดระวังครับ บางทีเขาเปลี่ยนเลน มาเร็วมากก็กลัวเอาไม่ทัน วันนี้ต้องมีสมาธิในการขับขี่นะฮะ กลุ่มหน้าหายไปแล้ว ข้างหลังก็มีคนตามอยู่หนึ่งคนนะ น่าจะเป็น MT07 นะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะไม่รู้จะได้ลุยฝนหรือเปล่าวันนี้ แต่ว่าก็ดูแจ่มใสอยู่ ดูทรงแล้วก็ไม่น่าตกนะ ข้างหลังก็เสียงมาเป็นลูกๆเลยนะ ช่วงนี้ถนนก็โล่งๆนิดหนึ่งนะ รถไม่ค่อยติดเท่าตอนแรกๆนะ เพื่อนๆข้างหน้าบิดหายไปไหนหมดก็ไม่รู้แล้ว ตรงนี้นี่วิวดีนะฮะ เห็นดอยเห็นต้นไม้ ช่วงนี้น่าจะเป็นทางลงนะ เป็นทางลงเขานะ โอ้โห ด้านหน้ามืดเลยครับ โอ้โห ฝนตกชัวร์ฮะ เรียบร้อย เราจะได้ลุยฝนหรือเปล่านะ เพื่อนๆบอกว่าจะรอกันที่ตลาดนะฮะมันจะมีตลาดอยู่ด้านซ้ายมือ ครับประมาณนี้แล้วกันครับไม่เกิน170-180ก็พอละ รถไปได้อีกเยอะนะฮะแต่คนไม่เอาแล้วนะ ข้างหน้านี่ดูทรงได้ลุยฝนแน่ครับวันนี้ MT07 น้องบลูนะฮะ ก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใกล้จะถึงที่ตลาดละ ขอบคุณที่ชมกันมาจนเกือบจะจบนะ โอเคถึงแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆมาดูด้วยนะสำหรับชาว MT09 นะครับ โอเคเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ